บุญ กุศลและอานิสงส์หมายความว่าอย่างไร บุญคือความสุขใจ ความสบายใจเมื่อได้ทำความดี กุศลคือความฉลาด เลือกทำในสิ่งที่ดีถูกต้องตามครรลองคลองธรรม อานิสงส์ คือผลหรือประโยชน์ที่ได้รับจากการกระทำความดีทุกครั้ง การกระทำสิ่งใดที่จะได้บุญได้กุศลและอานิสงส์นั้น ต้องมี3 วาระจิตด้วยกันคือ 1. ก่อนทำ 2. ขณะที่ทำ 3. หลังจากทำ เช่นวันนี้เราคิดว่าพรุ่งนี้เช้า จะทำบุญใส่บาตร เรามีความสุขใจ เรียกว่าได้บุญก่อนทำ รุ่งเช้า เรานำของที่เราเตรียมไว้ ไปใส่บาตรพระภิกษุสามเณร ขณะที่เรารู้ว่า พระสงฆ์รูปนั้นเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เรียกว่าเราได้กุศล คือความฉลาดในการให้ทานที่ถูกต้อง เราจะได้อานิสงส์คือ ประโยชน์จากการที่พระรูปนั้น นำอาหารของเราไปเลี้ยงร่างกายของท่าน ให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไป เพื่อประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือการละชั่วประพฤติดี และชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสความโลภความโกรธความหลง ที่ครอบงำจิตให้ลดน้อยลงและหมดไปในที่สุด แล้วนำคำสอน มาเผยแผ่ให้พุทธศาสนิกชนได้รู้และปฏิบัติตามต่อไป สรุปทั้ง3 วาระจิต คือก่อนทำมีความสุขใจ ขณะที่ทำก็เต็มใจไม่เสียดาย ทำไปแล้วเกิดปิติยินดี ว่าเราได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เรียกว่าได้ทั้งบุญทั้งกุศลและอานิสงส์สมบูรณ์ การให้ทานที่ได้บุญได้กุศล และได้อานิสงส์แตกต่างกันคือ 1. ก่อนให้ทาน ไม่อยากให้ เราก็ไม่มีความสุขใจ ขณะนั้นเรียกว่าไม่ได้บุญ บุญก็คือความสุขใจในการทำความดี 2. ขณะที่ให้ทานให้กับพระสงฆ์ที่ไม่มีศีลไม่มีคุณธรรมประจำใจ เพราะความโง่เขลาของผู้ให้ เรียกว่าไม่ได้กุศล ซึ่งกุศลก็คือความฉลาด 3. หลังจากให้ทานกับคนชั่ว ไม่ได้อานิสงส์เพราะไปส่งเสริมคนชั่วให้มีชีวิตอยู่รอด เพื่อทำความชั่วต่อไป เรียกว่าไม่ได้อานิสงส์ อานิสงส์ก็คือผลหรือประโยชน์จากการทำความดี อานิสงส์ก็คือผลหรือประโยชน์จากการให้ทาน สรุป ในการทำความดีครั้งนี้ ไม่ได้บุญไม่ได้กุศล และไม่ได้อานิสงส์เลย อีกตัวอย่างหนึ่ง ก่อนให้ทาน เราดีใจเต็มใจ มีความสุขใจเรียกว่าได้บุญ ขณะที่ให้ เกิดเสียดายไม่เต็มใจให้ผู้รับ เพราะรู้ว่าผู้รับเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ เราโง่เราไม่ฉลาด ไม่ไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน การทำอย่างนี้เรียกว่าไม่ได้กุศล หลังจากให้ไปแล้ว ไม่เกิดความปิติยินดีเสียดายในทานที่ให้ เพราะไม่เกิดประโยชน์ทั้งผู้ให้และผู้รับ เรียกว่าไม่ได้อานิสงส์ สรุปการให้ทานครั้งนี้ มีวรจิตที่แตกต่างกัน จึงได้บุญเพียงอย่างเดียวคือความสุขใจก่อนให้ แต่ไม่ได้กุศล เพราะไม่ฉลาด และไม่ได้อานิสงส์เพราะไม่ได้ผลหรือประโยชน์จากการให้เลย อีกตัวอย่างหนึ่ง ก่อนให้ทานไม่เต็มใจจะให้ แต่มีความจำเป็นต้องให้ เกิดความไม่สบายใจเป็นทุกข์เรียกว่าไม่ได้บุญ ขณะที่ให้กลับยินดีพอใจ ในเมื่อเห็นผู้รับเป็นผู้บริสุทธิ์สมควรให้ ถือว่าเรามีปัญญา ฉลาดในการให้ครั้งนี้ เรียกว่าได้กุศล หลังจากให้ไปแล้วเกิดปิติยินดีเชื่อว่าผู้รับนำทานของเราไปให้เกิดประโยชน์อย่างแน่นอน เรียกว่าได้อานิสงส์ สรุปตัวอย่างนี้ ไม่ได้บุญแต่ได้กุศลและอานิสงส์ เพราะเข้าใจในเรื่องการให้ทานทั้งหลายทั้งปวง ว่าอย่างไรจึงจะได้ทั้งบุญทั้งกุศล ทั้งอานิสงส์ในการกระทำครั้งเดียวกัน ผลที่ท่านจะได้รับส่วนบุญคือความสุขใจความสบายใจที่ท่านได้ประกอบกรรมดี ในแต่ละครั้ง กุศลจะส่งผลให้ท่านเป็นผู้มีสติปัญญาดี เฉลียวฉลาด ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ส่วนอานิสงส์ที่ได้รับ คือประโยชน์จากที่ท่านได้ให้ทานในชาตินี้ ท่านจะเป็นผู้มีคุณธรรมสูงในชาติต่อๆไป ท่านจะเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติมากมาย การให้ทานนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนไว้อย่างชัดเจนว่า ให้ทำกับบุคคลที่ควรให้ เช่นพระสงฆ์สามเณรที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีศีลมีธรรมสมบูรณ์ หรือให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูอาจารย์ หรือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก แต่เป็นคนดี การให้ต้องรู้จักประมาณ แบ่งทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่ ให้แล้วไม่ทำให้ตนเดือดร้อน และให้อย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทนแต่อย่างใด ให้เพราะต้องการให้ผู้รับนั้นเป็นสุข และเกิดประโยชน์ที่แท้จริง เมื่อปฏิบัติดังที่กล่าวมาแล้วนี้ เรียกว่าการให้ทานนั้นบริสุทธิ์ เป็นไปตามพระประสงค์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าการให้นั้นหวังสิ่งตอบแทน เพื่อให้มีชื่อเสียง มีหน้ามีตา หรือให้ตามประเพณี ให้เพื่อหวังความร่ำรวยในชาตินี้ ให้เพื่อต้องการให้ผู้อื่นเขาชื่นชมยกย่องว่าดี หรือให้เพื่อหวังยศถาบรรดาศักดิ์เกิดขึ้นกับตนเอง การให้ทานอย่างนี้ เรียกว่าการให้ที่ไม่บริสุทธิ์ ท่านทั้งหลายไม่ควรกระทำ เพราะจะได้บุญได้กุศลและอานิสงส์น้อยมาก จะได้บุญเมื่อเราให้ใจสะอาด ถ้าฉลาดในการให้ได้กุศล อานิสงส์จะส่งให้ในบันดล จะเป็นคนที่ดีมีคุณธรรม
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลกที่โศกสม ดับระทมด้วยพระธรรม